โอ้โหนี่ดูนี่วิวสวยๆข้างหลังนี่ขั้นเทพเลยนะครับภูเขารอบด้านเลยนะครับโอ้โหวันนี้ตื่นเต้นวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่กับพี่ใจชัยอ่าพี่ชายใจดีโอ้ตื่นเต้นครับจะพามาดูบ้านสวยๆบนพื้นที่หนึ่งไร่กว่าอ้าวมีที่งอกด้วยแล้วก็โอ้โหติดถนนลาดยางอยากรู้เป็นยังไงกลับกล้องก่อนเดี๋ยวพาไปดูไปเลย อ่าดูก่อนที่ดูก่อนนี่ติดถนนลาดยางด้วยนี่เพื่อนบ้านพึบพับเลยนะครับเต็มไปหมดเลยให้ดูภูเขาก่อนแหมก่อนจะไปดูบ้านอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะชมกันไปเพลินๆนะครับนี่บนพื้นที่ไร่กว่าอ่า นี่นี่นี่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะบ้านมือหนึ่งด้วยไปไปคุยกับพี่ชายใจดีแล้วว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่แล้วมันอยู่ที่ไหนกันโอ้พี่ครับสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับ
บ พี่ไม่ได้ตื่นเต้นผมตื่นตื่นเต้น
<laughs> ผมก็ตื่นเต้นพี่ครั้งแรก
อ้าวธรรมธรรมดาเราคุยกัน
<laughs> ครับผม
บ้านสวยๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
อ่าแนะนำตัวสักนิดสิครับ
อ่าผมมนครับผมเจ้าของบ้านหลังนี้ครับผมชื่อเล่นชื่อมน
อ่าเรียกว่าพี่ เรียกว่าพี่มนต์แล้วกันเนาะ
ครับผมครับ
พี่มนต์เขาเรียกทรงอะไรนะครับ
ตรงนอร์ดิกครับผม
นอดิต
ครับผม
โอ้กำลังดังเลยนะครับอ่าหลายคนกำลังสร้างนี่บ้านหลังนี้นี่พี่ถามเลยก่อนที่จะถามรายละเอียดว่าอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่ยังไงพื้นที่บ้านนี่เมื่อกี้ผมดูคร่าวๆเนี่ยมันกว้างคูณยาวเท่าไหร่พี่
<laughs> ใช่ครับ เอ่อด้านหน้าสิบสองเมตรจุดห้าครับยาวไปสิบเอ็ดเมตรจุดห้ารวมก็ประมาณร้อยสี่สิบสามตารางเมตรครับ
เนี่ยนะพี่
ใช่ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูในบ้านอย่างละเอียดเลย
ครับผม
บ้านหลังนี้พี่เดี๋ยวถามก่อนว่า ทำไม่เหมือนคนอื่นนี่มันยกสูงฝ้าสูงมากเลยอ่ะ
ใช่ครับก็ป้าผมปกติเขาจะทำกันอยู่ที่สองเมตรแปดสิบอันเนี้ยหลังเนี้ยผมทำให้สามเมตรสามสิบเลยครับ
อ่า โอ้โหลมโป่งมาก
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้เลยพี่ถามกันเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ครับ อยู่ที่เอ่อกาญจนบุรีท่าม่วงครับอำเภอท่าม่วง
อำเภอท่าม่วงอ่า
ครับผมตำบลพังตุครับ
เอาใหม่นะพี่ตำบลพังตู้
ครับผม
อำเภอท่าม่วง
ครับผม
กาญจนบุรี
ใช่ครับผม
บ้านพี่อยู่ที่ไหนบ้านพี่มนเนี่ย
แต่อยู่ท่าม่วงครับผม
ไม่ไม่ไม่ที่พักตอนนี้พี่พักอยู่ที่ไหนอาศัย
อ๋อผมอยู่พระรามสองครับบางขุนเทียนเดี๋ยวเขตบางขุนเทียน
พระรามสอง มาซื้อที่ที่ท่าม่วงไว้กี่ปีพี่
เอ่อสองปีแล้วครับผม
อ่า
ครับ
ซื้อกี่ปีแล้วสร้างบ้าน
ก็ซื้อมาปีหนึ่งครับผมซื้อปีหนึ่งแล้วก็ มาทำบ้านอีกทีหนึ่งครับผม
อ่าเดี๋ยวถามรายละเอียดให้เรียงละเอียดยิบเลยโฉนดพื้นที่เท่าไหร่บนแปลงนี้
ครับผม เอ่อโฉนดหนึ่งไร่สามสิบสี่ตารางวาครับผม
หนึ่งไร่สามสิบสี่ตารางวาผืนเดียวแต่มีที่งอกอะไรด้วย
ใช่ครับผืนเดียว ใช่ครับมีงอกเกือบงานครับรวมๆแล้วก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งไร่หนึ่งงานจบเลยครับผม
อ่า อ่ะโอเคครับพี่พี่มาข้างหน้ากับผมก่อนมาดูถนนลาดยางกันก่อนอ่า
ครับ ครับผม ได้ครับผม
แปลงเนี้ยนะพี่นะพี่ขับอีกเที่ยวหนึ่งบ้านพี่อยู่ไหนนะอีกเที่ยวหนึ่ง
เอ่อบางขุนเทียนครับผม
มานี่กี่กิโล
เอ่อรวมๆถ้าตั้ง จี พี เอส จากบ้านผมมานี่เลยร้อยเจ็ดโล
ร้อยเจ็ดกิโล
ครับผม
แล้วจากเนี้ยพี่มันอยู่เขตติดต่อกับท่ามะกา
ใช่ครับผมใช่
ท่าม่วงท่ามะกาเขาติดกัน
ใช่ครับ
ไปท่าม่วงเนี่ยไม่ถึงสิบโล ไอ้ขอโทษขอโทษไปท่ามะกาไม่ถึงสิบโล
เอ่อ ใช่ครับถ้ามากาประมาณรวมๆตีกลมๆประมาณสิบโลครับพี่ครับผม
อ่าแล้วไปท่าม่วงก็เกือบยี่สิบนิดนึง
ประประมาณยี่สิบครับผม
พี่หน้าบ้านพี่นี่หันหน้านี่ออกมันภูเขาชัดๆเลยนี่
ใช่ครับภูเขาโอ้หน้าฝนนี่จะสวยมากเลยครับ
อ่าแล้วนี่เรานะเรารีวิวบ่ายสองกันนะนะพี่นะมันก็เลยเป็นบรรยากาศอย่างนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนถนนลาดยางของจริงนะพี่นะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
อ่า หน้ากว้างติดถนนกี่เมตรเนี่ยหลังเนี้ย
เอ่อสี่สามสิบเก้าครับผม
ตีวิสี่สิบอ่ะตีวิสี่สิบ
สี่สิบเมตรครับผมโดยประมาณ
อ่านี่ โอ้โหไฟถนนก็มีไฟทางก็มี
ครับผม
โอ้ภูเขาตรงนู้นก็มีเพื่อนบ้านก็เยอะ
โอ้เยอะเยอะครับ
ทำไมถึงมาซื้อตรงนี้ครับชอบยังไง
เอ่อด้วย location มันไม่ไกลจากกรุงเทพมากแล้วก็อยู่ใกล้วัดถ้ำเสือด้วยครับ
อ่ากี่กิโลพี่วัดถ้ำเสือ
ประมาณสิบสองโลครับผม
อ่าตอนมาซื้อมาเป็นที่เปล่า
ใช่ครับเป็นที่เปล่าครับผม
อ่าพี่เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันแต่ผมมาแงะเลขเลขอะไรเนี่ยพี่เลขมงคลหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหเลขบ้านนี่ตรงใจมากเลยครับเนี่ยหนึ่งหกแปดหมู่แปดคือถ้าเป็นทางฮวงจุ้ยจีนก็จะเป็นรวยอย่างเดียวหรือรวย
คือเป็นเลขมงคล
ใช่ครับผม
อ่าบ้านเลขที่หนึ่งหกแปดหมู่แปดนะครับตำบลพังตุอำเภอ
ครับผม
ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีอ่าโอเคนี่มาดูกันข้างในก่อนครับพี่ก่อนจะไปดูข้างในพี่เลี้ยวเลี้ยวซ้ายหน่อยพี่เลี้ยวซ้ายทางนี้นี่นี่ตามผมมานิดนึงนะครับจะมาดูสวน
ครับ ครับผม ดีครับนี่ดูได้เลยครับผม
พี่แถวเนี้ยเขาขายกันไร่หนึ่งเกือบล้านนะที่เปล่า
เอ่ออย่างที่แปลงนั้นเขาขายไปแปดแสนห้าครับ
อ่า
โดยประมาณ
ผมยังไม่ได้ถามพี่อยู่สองอย่างเบอร์โทรผมยังไม่ได้ถาม
ครับ
กับราคาบ้านผมยังไม่ได้ถาม
ครับ
ตรงเนี้ยที่เป่าก็ประมาณไร่หนึ่งก็แปดแสนห้า
ครับผม
อ่ะพี่ถมที่หมดไปเยอะไหม
สองประมาณเตรียมกลมสองแสนแล้วกันครับ
สองแสน
เวลาผมผมผมเตรียมพื้นที่ผมไม่ถมที่เดียว
นี่นี่พี่ ผมมาจอดรถไว้ข้างๆ <laughs> ผมก็ประมาณสักห้าสิบเซนได้ไหม
โดยประมาณครับผม
อ่าถมไปเนี่ยหมดเท่าไหร่นะพี่
ประมาณสองแสนเตรียมกลมสองแสนแล้วกัน
สองแสน
มันมีนิดหน่อยแหละแต่เอากลมๆสองแสน
พี่หมดค่าปลูกต้นมงต้นไม้ไปเท่าไหร่
ปลูกหญ้าด้วยต้นมุงต้นไม้ก็ประมาณสองแสนนะครับ
อ่ะไปสี่แสนแล้ว
อาตีกลมๆ
ไปสี่แสนแล้วนะพี่นะ
<laughs>
บ้านพี่สร้างเสร็จเดือนไหน
เอ่อเดือนสิงหาครับผม
ปีที่แล้ว
ใช่ครับเดือนสิงหาปีที่แล้ว
แต่ก็ไม่ได้มาแทบไม่ได้มาอยู่เลย
โอ้โหนานๆจะมาทีครับมาทีวันสองวันมาดูอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอะไรให้พิเศษกับพี่เดินมากับผมแล้วกันนะครับ
ได้ครับผม
หมดค่าบ้านซ่อมอ่าสร้างหมดไปเท่าไหร่นะ
สองแสนไอ้สองล้านกว่าๆพี่
สองล้านกว่า
ประมาณสองล้านห้าสองล้านสี่ประมาณ
ไหนจะ ไหนจะค่าเทปงเทปูน
โอ้โห ยิบเยอะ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 เกือบเกือบสามแหละ
โอ้มากมาย อ่าอ่าโอเคค่าบ้านเนี่ยหมดเกือบสามล้านแล้วค่าที่ดินค่าอะไรอีกสี่ล้านกว่าแล้วพี่
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวดูต้นไม้ก่อนพี่เดี๋ยวขอชมต้นไม้ก่อนอ่า พอมาดูบ้านตรงนี้โอ้โห
ก็จะรอบบ้านเลยครับต้นไม้
กว้างมากแสดงว่าพี่เป็นคนชอบต้นไม้มาก
ครับผม โอ้โหแบบว่าเราชอบไปคาเฟ่
อ่า
ไปเที่ยวกับปุงคาเฟ่เราเห็นเราก็อยากได้อะไรเงี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวขอดูมุมข้างๆหน่อยพี่โอ้มีเขาเรียกอะไรนะ อ่ะชิงช้าลังนกเหรอ
<laughs> ใช่ครับผม
อ่า โดยเฉลี่ยนี่มานี่บ่อยแค่ไหนครับ
เอ่อเดือนหนึ่งก็ครั้งสองครั้งครับผมแต่ก็วันครั้งละวันสองวันอย่างนี้ครับผม
อ่า อ่าเดี๋ยวไปดูข้างในกันวันเดือนหนึ่งประมาณครั้งสองครั้ง
ครับ
ผมถามพี่เลยบ้านพี่สวยๆอย่างเงี้ยพี่ขายเท่าไหร่ หมดยกแปลงหมดนี่เลย
เอ่อ ยกแปลงทั้งหมดเนี่ยก็สี่ล้านห้าครับผม
สี่ล้านห้าแต่ยังไม่เห็นในยังไม่หมดอย่างที่พูด
ครับ
สี่ล้านห้าสมมุติถ้าซื้อสี่ล้านห้าคนคนมาซื้อราคาเนี้ยพี่แถมอะไรให้บ้าง
ถ้าก็จะมี จะมีโต๊ะสนุกอยู่ด้วยนะครับเนี่ยเราจะแถมโต๊ะสนุกให้อะไรเงี้ยครับผม
อ่า ครับ
แล้วก็
ผมผมขอพี่อยู่หน่อยได้ไหมผมมองรั้วข้างๆมันยังไม่มี
อ่าเราให้ได้ครับเราให้รั้วคาร์บอยได้
ในราคาตอนนี้มันยังไม่มีแต่เดี๋ยวใครมามัดจำพี่ทำให้
ได้ครับผม
ก่อนโอนหรือโอนแล้วพี่ทำให้
โอนโอนแล้วดีกว่าครับผมเอาชัวร์ๆ
อ่าโอนแล้วทำให้
ครับผม
เขตของเราคือหญ้าเขียวๆเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ใช่ครับผม
ที่ไม่เขียวนี่ไม่ใช่อ่าเดี๋ยวพี่ทำรั้วคาวบอยให้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ให้รั้วคาวบอยกี่ด้าน
สามด้านครับผม
ด้านไหนบ้างพี่
ด้านหน้าแล้วก็ซ้ายขวาครับผมส่วนด้านหลังนี่เราอยากให้เป็นลวดหนามเพราะว่าเพื่อกันความปลอดภัย
รั้ว เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวไปดูพูดไปคนซื้อยังนึกภาพไม่ออกพี่
ครับผมครับได้ครับ
รั้วคาวบอยพี่จะทำกี่ชั้นสองหรือสาม
สามชั้นครับผม
สามชั้นนะ
ครับผมถ้าสองชั้นจะไม่สวย
ในราคาสี่ล้านห้านะพี่นะ
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วข้างในเนี่ยพี่พี่ยังไม่ได้มานอนเนี่ยมีแอร์ไหม
ยังครับผม อันนี้ถ้าสี่ล้านห้าเรา เราก็แถมให้ได้ครับ
เอาง่ายๆถ้าซื้อพี่ในราคาสี่ล้านห้า
ครับ
พี่ทำรั้วคาวบอยให้หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ติดแอร์ให้หมด
สาแอร์แอร์ให้สามตัว
อ่ะแต่ถ้าไม่เอารั้วไม่เอาแอร์
ก็ลดได้ครับผม
ให้โทรมาคุย
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคเอ้ยพี่เดี๋ยวผมขอเบอร์พี่ก่อนเดี๋ยวผมจะลืมของเบอร์พี่มน
ได้ครับผม เบอร์ก็ศูนย์เก้าแปดสองเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกครับผม
อีกสักรอบสิครับพี่
ศูนย์เก้าแปดสองเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกครับผม
อ่ะโอเคไปพี่เราไปดูข้างในกันนะครับผมคงไม่มารีวิวแค่ข้างหน้าสนามหญ้าแล้วกลับบ้านไม่ใช่แน่พี่
ได้ครับผม ครับผม
นี่อ้าวให้ดูบรรยากาศบ้านทรงนอเลยนะพี่
ทรงนอร์ดิกครับผม
ทรงนอดิกนะ
ครับผม
อ่าระหว่างเดินไปเราคุยกันไปเรื่อยๆพี่
ครับผม
อ่ะ สวยๆอย่างเงี้ยพี่บอกราคาผมละพี่บอกเบอร์โทรผมละ
ครับ
พี่ขายเท่าไหร่
โอ้โหพี่ด้วยพิษเศรษฐกิจตอนนี้ภาระ ภาระเยอะเหมือนกัน
อ่ะเอาง่ายๆขายแล้ว
ตัดใจแบบโอ้โหเสียดายครับก็
ซื้อแล้วกะมาสร้างบ้านซื้อที่เปล่ากะมาสร้างบ้านอยู่สร้างเสร็จแล้วยังไม่ได้มาอยู่เลยมันก็เจอพิษปัญหาเศรษฐกิจนะเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คงไม่ต้องอธิบายลงลึกกันนะพี่นะ
ครับ
อ่าก็เลยจำเป็นต้องขายเอาพูดง่ายๆขอโทษนะพี่นะแล้วพี่ตอนนี้พี่ทำงานอะไรอยู่ขอโทษ
ผมขายพวกส้มตำยำยี่สิบบาทครับผม
อ้าวจะได้ไปอุดหนุน
จะเป็นขายเป็นช่วงช่วงเย็นๆที่พวกตลาดอินดี้ดาวคะนองอะไรเงี้ยครับผม
ที่ไหนพี่ อ๋อเอาเอาโอเคมีเหตุผลละ
ครับผม
สร้างเสร็จไม่ใช่ไม่มีคนไม่มีคนตาย
ไม่มีโอ้โหไม่มีครับเพราะมันเพิ่งสร้างกันเสร็จไม่กี่เดือนยังไม่ถึงปีเลย
เอ้พี่ พี่ พี่มนต์ขายเพราะมาอยู่ปุ๊บน้ำท่วมเปล่า
โอ้โหน้ำท่วมประวัตินะเมืองกาญไม่เคยมีครับแต่แถวนี้ไม่เคยมีครับผมเพื่อนบ้านก็สอบถามกันเรียบร้อยครับ
ตรงนี้ไม่มี อ่า แล้วผมถามนี่นี่ถามครอบครัวของพี่ถามอ่าญาติพี่พี่รักผืนนี้มาก
ครับ
หลังนี้มาก
ใช่ครับ
ลังเลว่าจะขายไม่ขายดี
เอ่อตัดสินใจอยู่พักหนึ่งนานครับกว่าจะติดต่อคุณบอยไป
ครับผมก็คือลังเลก็คือรักอ่ะ
<laughs> ครับผมใช่ครับเสียดายครับโดยที่ผมดูแลอย่างดีเลยครับ
อ่ะพี่ ครับพี่พี่มนต์ก่อนที่จะไปดูในบ้านขอดูรอบบ้านนิดนึงอ่า
ได้ครับยินดีครับผม
ไปพี่พาเดินไปดูนิดนึง
ได้ครับฝั่ง
ไปใส่ฝั่งไหนก่อน
ได้ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับพี่ครับผม
อ่ะตามพี่มนต์ไปนะครับในบ้านใจเย็นๆได้ดูแน่นอนนะครับ
ครับผม
ได้ดูอย่างละเอียดด้วยอ่าร้อยสี่สิบตารางเมตรเนาะพี่น้องพื้นที่
อ่าโดยประมาณร้อยสี่สิบสามถ้าเอาเป๊ะเลยก็ประมาณร้อยสี่สิบสามตารางเมตรครับผม
อ่าค่าโอนเนี่ยหลายเป็นแสน
โอ้โหสองแสนครับไม่ขาด
เดี๋ยวพี่ออกให้
เดี๋ยวผมดูแลให้ครับ
อ่ะโอเคชัดเจนครับพี่ครับอ่านี่
ครับผม ครับ
แล้วข้างหน้านี่พี่ข้างหน้าในโฉนดพี่นี่ตรงเนี้ยมันคือทางสาธารณะนะพี่นะ
ครับ ใช่ครับผมแต่จะมีข้างหลังบ้านเราอ่ะจะเป็นทางไอ้ห้วยสาธารณะ
เดี๋ยว อันนี้สาธารณะพี่ถนนลาดยางอ่ะนะที่เห็นภูเขาเนี่ยนะพี่นะข้างหลังเป็นลำห้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นโฉนดตรงนี้ก็คือติดลำห้วยข้างหลังด้วย
ใช่ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นลำห้วยนี่จะมีที่งอกมาเกือบงาน
ใช่ครับ
อ่ะโอเคไปดูกัน ข้างนอกยังสวยขนาดนี้อ่าข้างในไม่ต้องห่วงครับ แล้วมีกล้องวงจรปิดแถมให้ด้วย
ใช่ครับกล้องเราติดให้เจ็ดตัวครับผม
จับขโมยได้มั้งไหม
เออไม่เคยมีนะ <laughs> เราติดเพราะว่าด้วยด้วยเราอ่ะไม่ค่อยได้อยู่แล้วก็ไว้ติดไว้ดูให้บ้านเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ไม่ไม่ อ๋อ อ่ะโอเคติดเพื่อความปลอดภัยอ่า
ครับผม ครับผมใช่ใช่ครับผม
แล้วไฟข้างนอกนี่พี่ไม่อยู่แล้วใครเขาเปิดไฟให้ล่ะ
อ่ามันเป็นอัตโนมัติเพราะผมทำไว้เป็นแบบอัตโนมัติตั้งปิดเปิดได้ครับผม
อ่า
ครับผม
มีคนดูแลบ้านให้ไหมตอนพี่ไม่อยู่
มีมีมีคนดูแลแต่ว่าจะดูแลแค่สวนด้านนอกนะครับแต่ด้านในผมเราไม่ให้เข้าเราจะล็อกไว้เลยครับผม
อ่ะโอ้ อ่ะคนมาอยู่ปลอดภัยแน่เพราะรั้วเรามีให้
โอ้ ปลอดภัยแน่นอนครับผม
ระบบความปลอดภัยเรามีให้
ครับผม
น้ำแรงไหมพี่
น้ำนี่ผมติดปั๊มให้แล้วครับถึงไม่ติดมันก็ยังไหลอยู่แล้วครับปกติแล้วติดปั๊มให้สองตัวแทงน้ำอีกแทงหนึ่ง
ถ้า ถ้าไม่แรงน้ำคงอ่าหญ้าคงไม่เขียวขนาดนี้
ใช่ใช่ดูหญ้าเป็นหลักได้เลยครับผม
อ่า นี่แปลงข้างๆเขาไม่ได้มาดูแลคือพูดง่ายว่าซื้อแล้วปล่อยไม่ได้ปลูกหญ้าก็จะแห้งแบบนี้นะครับแต่แปลงเราเนี่ยมีการดูแลดูหญ้าอ่าลูกครึ่งเลยคนละสีกันเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่ะตามพี่มนไปนี่คราบสียังอยู่เต็มเลยพี่
สีโอ้ยใช่ครับยังยังยังใหม่ครับผม
อ่ะไปเดินเลยพี่ข้างหลังนั้นเป็นลำห้วยนะพี่นะแต่อย่าไปหวังว่าน้ำหน้านี้มันจะมี
อืม ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ใช่หน้าฝนนะมันมีแล้วครับ
อ่ะ เราจะได้ที่งอกได้มาแล้วที่ล้อมรั้วเนี่ยประมาณสัก หนึ่งงาน
ใช่ครับโดยประมาณ
อ่าที่ที่งอกพูดง่ายที่หัวไร่ไปนา
ใช่ครับ
แล้วเราเลยว่าข้างหลังเนี่ยไม่ต้องล้อมรั้วคาวบอยเพื่อความปลอดภัยอีกก็เป็นลวดหนามแล้วมีแล้วก็มีไปเลย
ใช่ครับ
ส่วนข้างๆตรงนี้เดี๋ยวล้อมเป็นคาวบอยให้ในราคาสี่ล้านห้า
ครับผม
เห็นใจพี่เขาอย่าไปต่อพี่เขาแค่นี้ก็กดราคาให้แทบกระอักเลือดแล้วนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวติดแอร์ให้ด้วยแอร์สามเครื่องนี้ก็เป็นแสน
ครับผม ครับผม
อ่า
ครับ
อันนี้ทางออกหลังบ้านแต่ยังไม่เข้าพี่เดี๋ยวเราไปเอาเข้าเข้าตามตอกออกตามประตูกันอ้าวนี่คือข้างหลัง
ใช่ครับ ก็หญ้าก็จะปลูกรอบบ้านให้เลยครับ
อ่า นี่พี่ข้างหลังนี่ใครมาอยู่นะมาปลูกผักสวนครัวได้อีกเพียบเลย
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เท่าที่เห็นก็มีฝรั่งมีผลอ่ามะม่วงมีอะไรยืนต้นเยอะแยะเลย
ขนุนมะพร้าวนี่ก็ปลูกไว้ครับ
อ่าพี่แล้วตรงนี้ที่มันเย็นอ่ะมันห่างคลองชลประทานที่เส้นที่เขาผ่านน้ำอ่ะจากเขื่อนน่ะ
ครับผม
เขื่อนที่ท่าม่วงอ่ะเขื่อนบางปะกงป่ะไม่แน่ใจนะพี่นะ
ครับผมใช่ครับ
อ่านั่นแหละคลองเส้นนี้แหละโอ้โหแบบน้ำเต็มปิบเลยประมาณกิโลเดียว
ครับ ใช่ครับวิ่งออกไปประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีก็ถึงแล้วครับ
อ่ะ อ่ะโอเคครับพี่อากาศมันถึงว่าลมเนี่ยเวลาที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ
ครับผม ครับ
อ่ามาปลูกต่อเอามาปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ต่อเอา และไอ้โรงข้างหน้านี่โรงอะไรพี่โรง
เป็นโรงจอดรถครับผมก็ทำไว้ให้พอสมควรนะครับก็แปดเมตรคูณสิบสองเมตรครับผม
ไปดูหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับพี่ครับจอดรถได้สามสี่คันได้เลยครับ
อ่ะไปทุกอย่างต้องผ่านการดู เนี่ยนะพี่นะอ่านี่นี่ขอเขาชะเง้อ
เนี่ยครับ ครับ
ชะแวบนิดนึงไปดูตรงนี้กัน
ก็จะมีโต๊ะสนุกไว้ให้ตัวหนึ่ง
พี่เมื่อกี้พี่หลุดปากมาแล้วนะ
ใช่อันนี้ให้ให้โต๊ะสนุก
แถมนะ แสดงว่าชอบเล่นสนุก
โอ้โห <laughs> มาก็เล่นกันทั้งคืนถ้าถ้าได้มาครับผมก็เล่นสนุกครับผม
อืมมาทีนึงก็เป็นครอบครัวใหญ่
ใช่ครับ
ก็มานั่งเล่นกัน
ก็เป็นโต๊ะสนุกเป็นมาตรฐานด้วยนะครับไม่โต๊ะสนุกแบบอันนี้
กลางคืนอากาศเป็นยังไงพี่
โอ้โหเย็นมากเลยครับทีนี้ไม่ต้องถึงกลางคืนก็ได้ครับช่วงเย็นๆนะห้าหกโมงเนี่ยอากาศจะเริ่มเปลี่ยนเลยจะเป็นอากาศเย็นและลมแบบคือบ้านเราหันหน้าไปทางทิศใต้ด้วยครับ
อ่า อ๋อที่ใต้ด้วย
ใช่ครับแล้วลมมันจะเข้าตลอดเลยครับผม
อ่ะพี่ถ้าใครไม่เชื่อเรานะพี่พี่มองมาทางกังหันของพี่อ่ะ
ใช่ครับผมก็จะมีชอบกังหันลมเนี่ยผม
ดู อ่าดูใบไม้ก็ได้ดูใบไม้ อากาศเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยพี่สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบองศาแต่
ใช่ครับ
ไม่มีความร้อนคือลมมันพัดโฟมีความระอุของอากาศก็จริงพี่แต่มันไม่ร้อนมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ ใช่ครับ
อ่านี่นี่นี่ไหนโต๊ะสนุกพี่
นี่ครับผมมีมาตรฐานเลยครับมาตรฐานขนาดสิบ
นี่นี่นี่ นี่แหละ อ้าวนี่จอดรถได้เพียบเลย
ใช่ครับ
นี่นี่พี่พี่ขอนิทานนิดนึงพี่ นี่นี่คนที่นั่งอยู่ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าพี่ไม่อยากขาย <laughs> ครอบครัวพี่นี่แหละอ่า
<laughs> ใช่ใช่นั่นแหละครับเขาก็ ใช่เขาก็แต่เราด้วยด้วยเราต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วเราต้องรับผิดชอบ
อ่า เรามาทำคลิปทั้งหมดเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเรื่องจริง
ไม่มีมาโมไม่มีมาแต่งเรื่อง
โอ้โหพี่
พูดยังไงพูดอย่างนั้น
ชีวิต เราเรื่องแบบนี้มันล้อเล่นกันไม่ได้ครับ
อ่าพูดออกจากใจกันอ่าแล้วผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะเอาเรื่องไม่จริงมาคุยกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเพราะครับ
ไปพี่ ไปดูในบ้านกัน
ได้ครับ
อ่ะไม่ใช่เราพี่ร้อนละ
ยินดีครับผม ได้ครับผมยินดีครับพี่เชิญเลยครับผมครับผม
<laughs> อ่ะตามพี่มนไปเลยดูกันเลยครับนี
บันได่ก็เป็นบันไดสามขั้นนะครับตาม step
ตามฮวงจุ้ยเลย
ใช่ครับพี่
อ่านี่สูงมาก
ก็ขึ้นไปก็
ตามตามพี่พี่เข้าเดินเข้าไปเลยครับ
ได้ครับผม
อะไรเห็นข้างในนี้เอาหมดได้ไหม
อ่าให้เป็นบางอย่างนะครับ <laughs> เอางี้ดีกว่าแล้วจริงๆก็มันก็มีของได้ไม่ไม่เยอะมากครับ
อ่ะไปดูไปดูครับ พี่พี่มนก่อนเข้าไปดูผมถามพี่ก่อน
ได้ได้ครับครับ
กี่ห้องนอน
สามห้องนอนครับผม
กี่ห้องน้ำ
สองห้องน้ำครับ
ห้องครัวมีด้วย
ห้องครัวบาร์ซิงค์มีครบเลยครับผม
อ่า อ๋อมีพระมาด้วยใช่ไหมพี่โอ้สาธุครับ
อันนี้คือ เราด้วยอ่าผมคนอีสาน
อื
เวลาเราขึ้นมาทำบ้านใหม่ขึ้นมานอนมาอะไรเนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเทวดาอารักษ์
ม ถูกแล้วพี่
ครับผม
อ่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวที่จิตใจอ่า
ใช่ครับผมเพราะว่าอยู่ดีเราจะขึ้นมาแต่ว่าเราไม่ยังไม่เคยแบบทำบุญบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยครับ
อ่าก็คือบ้านมือหนึ่งสมชื่อแหละ
ใช่ใช่ครับผม
อ่าได้เอามาใส่ มาในมานอนตรงไหนนอนยังไงนอนกับปูเสื่ออะไรเงี้ยเหรอ
ก็ปูเสื่อเก็บกลับบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับผมว่าเราเราไม่ได้อยู่ได้ไม่นานแล้วก็อยู่วันสองวันก็กลับ
อ่า โอ้ของพี่เป็นฝ้าหลุมด้วย
ใช่ครับ
สูงกี่เมตรเนี่ยฮะ
อ่าสามเมตรสามสิบครับผม
โอ้โหสูงมากโอ้แล้วยิ่งตรงนี้พี่ตรงที่มันเป็นจั่วนะพี่นะโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่อนข้างจะสูงเลยขออนุญาตหมุนกล้องนิดนึงนี่นี่นี่โอ้โหสูงมากครับตรงนี้ก็สี่ห้าเมตรแล้วมั้งพี่
ครับ โอ้โห
อ่า
เยอะวัน
เอาแล้วใครเข้ามาร้องร้องคาราโอเกะนะครับพี่มนต์
ก็นั่นแหละครับเผื่อเด็กๆเขามาหรือว่ามากันวันสองวันนั่นแหละครับมาใช้ชีวิตกันมาพักผ่อน
เอากลับไหม
เอ่อถ้าอยากได้ก็คุยกันได้นะจริงๆก็ให้ได้ครับผม
คุยกันง่ายๆ
ใช่ครับผมผมคุยง่ายครับผมได้ครับ
อ่า ที่เห็นอยู่อย่างนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับในบรรยากาศนี่นี่นี่เปิดออกมาเป็นระเบียงนี่นั่งโอ้โหวิวภูเขาพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
สวยมาก สี่ล้านห้าไม่เพิ่มราคาแน่นะ
ไม่เพิ่มครับผมก็ราคานี้แน่นอนครับผม
อ่ะ ผมทวนใหม่พี่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยมั่วราคาที่เปล่าเนี่ยไร่กว่าไร่หนึ่งก็แปดแสนกว่าแปดแสนห้าพี่เพิ่งขายไปใกล้ๆนี้ด้วย
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่ะแล้วของเรามาไร่กว่าสิ
ใช่ครับผม
อ่าก็ตีไว้เกือบล้านแล้วพี่ถูกไหมฮะเป็นล้านละพี่สร้างบ้านนี่ก็หมดสองล้านเกือบสามล้านละ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
เฉพาะที่เปล่าเนี่ยกับบ้านเนี่ยก็จะหมดไปเท่าไหร่แล้วล่ะเกือบสี่ล้านแล้วนี่
ใช่ครับ
ไหนค่าจะค่าถมอีกไหนจะค่าปลูกต้นมงต้นไม้ค่าสนามหญ้าอีกอ่าเพราะฉะนั้นเราขายที่เราคิดว่ามันไปไวในยุคเศรษฐกิจนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับถ้าขายราคาแรงกว่านี้ก็ครับ
อ่ะ มันก็ได้แค่ชมราคา
ใช่ครับผม
ทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะคนซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับพี่นี่อันนี้เป็นฝ้าหลุม
ใช่ ใช่ครับผม อย่างไฟนี่เราก็ใส่ประมาณเกือบห้าสิบหลอด
อ่า โอ้ให้สว่างเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
อ่ะไหนเดินพาดูชมสักห้องนี่พี่ไปห้องไหนก่อน
อันนี้เป็นห้องเอาเป็นห้องแรกแล้วกันครับนี่อันนี้ห้องห้องเล็กเรานะสี่เมตรคูณสามเมตรเก้าสิบอันนี้ห้องแรกห้องนี้จะเป็น เห็นภูเขาได้สวยมากเลยครับห้องเนี้ย
เดี๋ยวไปดูพี่เอ๊ะตอนก็
มีห้องนี้ห้องเดียวที่สวยมากเลย
พี่ซื้อปีหกห้าหกห้าเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ธันวาหกห้าเอ้ยพฤษภาหกห้า
ใช่ครับ
พี่สร้างเนี่ย
ก็สามวันที่สามพฤษภาจำได้เลยมาทำกับเขาด้วยใช่ครับ
หกหก ผมมาทำกับเขาด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เสร็จสิงหาหกหก
ใช่ครับ
แล้วจากนั้นไปก็ไม่ค่อยได้อยู่
ครับก็ไปไปกลับกลับ
โอ้โหพี่มนต์นี่โคตรจริงใจเลยให้ข้อมูลแบบละเอียดยิบเลยนะครับ
โอ้โห ครับผม
อ่าไหนไหนดูว่าห้องนี้มันเป็นไง
นี่ครับนี่ครับเนี่ยเวลาเราตื่นแล้วว่าแบบเนี่ย
โอ้โหพี่ทำแบบหน้าต่างใช่ไหมพี่ประตูประตูหน้าต่างมัดหน้าต่างโอ้โหรับชมวิวมีม่านแล้วทุกห้องด้วยใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็จะติดม่านให้ครับผม
มุมนี้เลยนะครับนี่ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่นะพี่นะ
อ่าสี่เมตรคูณสามเมตรเก้าสิบครับผม
อ่ะโอเคเมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าในราคาสี่ล้านห้าเนี่ย
ครับผม
ถ้าไม่ต่อรองพี่แถมรั้วคาร์บอยให้สามด้าน
ใช่ครับแอร์อีกสามตัว
แล้วก็แอร์ บนหัวพี่ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยเราอ่าทำรองไปแล้วครับคือสามารถติดได้เลย
รู้ อ่า อย่างน้อยก็สองหมื่นกว่า บี ที ยู แล้ว
ใช่ครับผมมันก็
อ่า
หยุดมามาคุยรายละเอียดกันครับผมครับผม
อ่ะโอเคครับมาได้ทุกวันไหมพี่
ได้ทุกวันครับแต่แต่ขอนัดหน่อยนะเพราะว่าผมอยู่ที่พระรามสองอยู่ที่บางขุนเทียนอย่างน้อยๆวันหนึ่งหรือครึ่งวันก็ยังดีครับผม
ขอเวลาขับรถ จะมาพรุ่งนี้วันนี้บอกอ่าอย่ามาเก้าโมงแปดโมงห้าสิบห้านาทีบอก
ใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผมยินดีมาได้ตลอดเลยครับผมครับผม
<laughs> หายตัว อ่าอยากให้มาเพราะอะไรพี่คนซื้อเขาจริงใจเขาจะได้เจอเจ้าของเป็นๆตัวเป็นๆแล้วพูดคุยกัน
ครับ ได้ครับผมครับผม
อ่าแต่ต้องขออนุญาตก็คือนัดล่วงหน้ากัน
ได้ค่ะใช่ครับผมครับผมอันนี้ห้องห้องอ่าที่สองเป็นห้องกลาง
อ่ะห้องนอน ไปดูพี่
สี่เมตรคูณสี่เมตรครึ่งครับผม
สี่เมตรคูณสี่เมตรครึ่งโอ้โห
ดูฝ้าและดูความกว้างของห้องครับ
สูงมาก
ใช่ครับ
การที่มันสูงเนี่ยลมมันโฟดีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับผมเวลาเปิดเนี่ยหน้าต่างแต่ละห้องแต่ละบานเนี่ยผมจะทำไว้เยอะเวลาลมผ่านได้ทุกด้านเลยครับ
อื มสบายเลยแล้วไหนแอร์พี่อ๋อนี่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 
นี่ครับตอนนี้รอไปติดแอร์ได้เลยครับผม
เนี่ย อ่าจองแอร์ไว้แล้วครับทำหลักฐานไว้ให้แล้วอันนี้คือห้องนอนห้องที่สอง
<laughs> ใช่ครับผม
ไปห้องอื่นต่อพี่
ใช่ครับผมก็มันจะมีเป็นห้องใหญ่ครับผม
นี่ห้องโถงผมชอบห้องโถงเนาะตั้งทีวีดีๆนะพี่เนาะ
โอ้ใช่ครับคืออยู่ที่คนซื้อแล้วมาบิ้วแบบโอ้โหผมว่าได้ได้ได้สวยครับ
อ๋อ เอ้า เมื่อกี้พี่มนต์บอกมีห้องนอนกี่ห้อง
สามห้องครับได้สองห้องละ
อ๋ออีก อ่ะอีกห้องหนึ่งพี่
อันนี้คือห้องใหญ่ครับผมจริงๆอ่ะตั้งใจว่าตอนแรกว่าตัวเองจะอยู่
อืม
คือห้องนี้ คือห้าเมตรคูณสี่เมตรครึ่งนี่ห้องใหญ่มากครับห้องนี้
ผมผมเชื่อว่าพี่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่เสื่อผืนหมอนใบเพราะไม่มีเตียง นี่ห้องนอนที่สาม
ครับผมใช่ครับ
ขนาดเท่าไหร่นะครับพี่
อันนี้สี่เมตรครึ่งคูณห้าเมตร
สี่เมตรครึ่งคูณห้าเมตร
ความสูงของฝ้าก็สามเมตรสามสิบ
โอ้โห
ครับผม คือไปเราก็สำรองไว้ให้ทั้งสามจุดเลย
อ่าคือมาอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมาหิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลย
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ
ขอเลขที่บ้านพี่อีกรอบที่เมื่อกี้ฮะ
บ้านเลขที่บ้านนี้ก็เป็นบ้านเลขที่ที่ดีนะครับเพราะว่าหนึ่งหกแปดหมู่แปดครับผมรวยอย่างเดียวรวยทางเดียวของฮวงจุ้ยจีนครับผม
อ่า อ่ะโอเคแล้วที่สำคัญกว่านั้นคือหน้าหน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ด้วย
ใช่ครับลมจะเข้ามากกว่าทุกทิศครับผม
เขามีความเชื่อเขาว่าหันหน้าทางทิศใต้ทิศเรียกทรัพย์
ใช่ครับใช่ครับผม
อ่า ทิศเรียกทรัพย์คือลมลมเขาเรียกว่าหอบเงินหอบทองอ่า
ใช่ครับเนี่ยอย่างเราอยู่ตรงเนี้ยลมโผล่เข้ามาครับลมจะเย็น
โอ้โหลมเยอะลมแรงพี่ลมแรง
ใช่ครับ
มันไม่มีอะไรให้เห็นนี่นี่นี่พี่พี่
ครับ
ขออนุญาตพี่หนึ่ง ดูผ้าสีฟ้าพี่อ่ะ เนี่ยครับ
<laughs> นี่นี่แหละครับที่ว่ามาอยู่วันสองวันบางทีเราก็ต้องมีอ่าแช่ของกินบ้างแล้วก็ซักเสื้อผ้าบ้างครับผม
อ่า เอาพูดง่ายๆว่าตู้เครื่องซักผ้านี่ไม่ใช่มือหนึ่งแต่พี่เอามาเพื่อมาอยู่ชั่วคราว
ใช่ครับ ใช่ครับดูสภาพก็ก็พอรู้ครับใช่ครับผม
อ่า คงไม่ต้องขอนะ
ให้ก็ได้เลยครับเนี่ยนี่คือเราให้ได้เลยครับผม
<laughs> โอ้ ครับผมอ้าว
ก็ของนิดๆหน่อยๆครับผมได้ครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอดูข้างหลังนิดนึง
ครับผม ครับ
โอ้อันนี้อะไรเนี่ยพี่
อันนี้จะเป็นครัวครับผมเราก็จะทำบาร์ซิงค์ให้ด้วยครับ
เนี่ยเนี่ยพี่พี่มนต์ลองพาเดินไปดูข้างในนิดนึงอ่า
ได้ครับผมเนี่ยครับผม
เป็นเคาน์เตอร์ซิงค์
อันนี้เป็นบาร์ซิงค์ ใช่ครับเคาน์เตอร์บาร์ซิงค์ให้แล้วก็เคาน์เตอร์นี่ให้คือทำแบบมาตรฐานมากกับกระเบื้อง
อ๋อ เฮ้ย พี่ปูกระเบื้องด้วยนี่ครับ
ใช่ครับอันนี้เราก็กันเปื้อนครับโดยปกติของอันเนี้ยเราจะปูไว้กันเปื้อนเวลาเราทำอาหารเนี่ยลมก็จะเข้าทุกทุกด้านเลยครับคือผมจะเน้นหน้าต่าง
อ๋อ เวลาเรา เวลาเราทำครัวนี่พี่โอ้โหนี่นี่ดูต้นยูคาครับพี่โอ้โหลมพัดแรงมากอ่าแล้วมีมุ้งลวดรอบบ้านเลยพี่
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับนี่ก็ติดมุ้งลวดให้รอบทั้งบ้านแล้วครับผม
พี่ไม่กลัวเหล็กดัดไม่ติดไม่กลัวขโมยเข้าเหรอ
โอ้ก็ถือว่ามันอยู่แล้วมันปลอดภัยเราก็สบายใจเรามามันก็แล้วเพื่อนบ้านที่นี่ก็น่ารักครับผม
มนุษยสัมพันธ์ดีด้วย
ใช่ครับผมใช่
อ่าพี่
เราเลยมั่นใจว่าความปลอดภัยไม่ต้องติดมุ้งลวดไม่ต้องติดเหล็กดัดก็ได้ครับ
อืมพี่มนต์ผมว่าจะถามพี่พี่มานั่งดูโทรทัศน์กันในครัวเหรอ
<laughs> แต่อันนี้เป็นทีวีติดกล้องวงจรปิดไว้ให้ครับผมที่ว่าแถมกล้องวงจรปิดเจ็ดตัวนี่แหละครับ
อ๋อเนี่ยนะพี่นะ ติดเพราะว่าไม่ได้มุ่งที่จับจะขโมย
ใช่เพราะว่ามันมันเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์เราได้
ติด อ่าติดเพื่อให้ดูว่าความเคลื่อนไหวบ้านเราเป็นยังไงบ้างอ่าเพราะฉะนั้น
ครับผม ใช่ครับผมใช่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาครับ
แถมให้อยู่แล้ว
แถมอันนี้แถมให้อยู่แล้วครับผม
อ๋อดูทั้งออน
แล้วก็อินเทอร์เน็ตเราก็มีให้อยู่แล้วครับผมทำไว้เป็นปีนึงเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคครับพี่อันนี้คือห้องด้านหลังอ่ะแล้วห้องน้ำนะพี่
ครับ อ่าห้องน้ำจะเป็นสองห้องนะครับผมคือหันหน้าออกไม่ได้หันหน้าออกหน้าบ้านเหมือนก็ตามหลักฮวงจุ้ย
เอ้พี่สร้างตามหลักฮวงจุ้ยที่หลายคนเคยศึกษามาเลย
ก็ พอสมควรแต่ว่าไม่ถึงกับร้อยครับแค่เราอันไหนที่เราทำได้เราก็ทำครับพี่
อ่ะประตูบ้านอ่าประตูบ้านที่พี่เป็นประตูแบบไหน
ครับ เป็นผลักเข้าครับพี่
ผลักเข้า
ครับผมอันนี้จะเป็นประตูตรงห้องโถงเป็นเลื่อนอันนี้แต่ว่าทางที่เราเข้ามาจริงผลักเข้า
อ่าผลักเข้าประตูห้องน้ำไม่หันออกหน้าบ้าน
ครับผม ถ้าเราไม่ได้หันออกหน้าบ้านเราหันด้านข้างโดยตามฮวงจุ้ย
อ่า แล้วตรงนี้เป็น step ในครัวต่ำกว่าพื้น
ใช่ครับผมถูกต้องพอพื้นพื้นบ้านแล้วก็ต่ำลงมาหาครัวแล้วก็
อ่า
พื้นห้องน้ำก็ลงไปอีกสิบเซน
เป็น step ลงไป
ใช่ครับแล้วก็มีธรณี
อ่ะ ธรณีประตูกั้นแสดงว่าทำเสร็จแล้วค่อยมากั้นทีหลัง
หลังบ้าน ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่าตามหลักฮวงจุ้ย
ใช่ครับผมอันไหนคือทำได้เราทำ
อ่ะ เพื่อความสบายใจพี่หลักฮวงจุ้ยคือหลักแห่งความสบายใจ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่านี่โอ้โห ปูกระเบื้องเต็มนะพี่นะ
ห้องน้ำก็หลังคาเนี่ยครับฝ้าก็ตีบสามเมตรสามสิบเหมือนกันหมด
โอ้ สูงมากพี่อ้าวนี่นี่นี่สุขภัณฑ์ใหม่หมดครับ
<laughs> ก็ มีใช้บ้างครับผมที่เรามาพักวันสองวัน
อ่าเป็นปกติพี่นี่
ครับผม
มีโซนแยกโซนเปียกกับโซนแห้งอ่าปึ๊บนี่พอออกมาปุ๊บ
ใช่ครับผม
ประตูครัว
ใช่ครับพี่
ที่เราไปมากี้กันนะฮะที่เราเดินกันนี่
ครับผม ก็ลมก็จะผ่านตลอด
อ่ะโอเคถือว่าคุ้มอีกแปลงหนึ่งนะครับหนึ่งไร่เท่าไหร่นะพี่นะ
หนึ่งไร่สามสิบสี่ตารางวาครับผม
บวกที่งอกก็
ก็หนึ่งไร่หนึ่งงานเอากลมๆครับผมใช่ครับผม
ก็กว่าอ่าพื้นที่บ้านหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรโดยเฉลี่ยนะพี่นะ
ใช่ครับผม ใช่ครับโดยประมาณ
พี่ขายหมดนี่อีกครั้งหนึ่งเผื่อบางคนไม่ได้ฟังสี่ล้านห้าแล้วถ้าซื้อในราคานี้เดี๋ยวทำรั้วคาวบอยให้สามด้าน
ครับผม
ติดแอร์ให้สามห้องนอนเลยอ่าเอาราคานี้แต่ถ้าไม่เอารั้วซึ่งแล้วก็ไม่เอาแอร์ซึ่งมันยังไม่มีให้โทรมาคุยราคากับพี่
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็สามารถลดกันได้ครับผม
ขออีกเที่ยวหนึ่งพี่
สี่ล้านห้าถ้าราคานี้แถมรั้วคาร์บอย
อ่า
พร้อมกับแอร์สามตัวครับผมแต่ถ้าไม่เอาสี่ล้านห้าอยากให้เราลดให้ก็มาคุยกันได้
โทรมาเบอร์อะไรพี่
ศูนย์เก้าแปดสองเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกครับผม
อีกสักรอบสิครับพี่
ศูนย์เก้าแปดสองเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกครับผม
ราคาสี่ล้านห้าเป็นราคาใครตั้ง
เออ คุยกันกับแฟนครับไม่รู้ว่าจะคือเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพี่ขายอยู่สี่ล้านถ้วนผมมาถึงปุ๊บพี่บวกให้ผมห้าแสน
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่มีไม่มีครับพี่บอยผมผมบอกกับพี่บอยตรงๆครับว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรกันคือบอกว่าขายสี่ล้านห้าตั้งแต่แรกแล้วครับผม
บาทหนึ่งก็ไม่มี พูด อ่า ผมเน้นโปร่งใสที่สุด
ใช่ครับ
เพื่อพูดพี่เพื่ออะไรไม่ได้เอาดีเข้าตัวนะพี่คนซื้อจะได้สบายใจว่าผมมาทำงานให้เนี่ยผมไม่มีมาบวกเพิ่มให้พี่บวกให้ผมแล้วคิดว่าราคาพี่จริงๆเจ้าของคงสักสี่ล้านแล้วไปต่อพี่สี่ล้านไม่ใช่เพราะฉะนั้นราคาตรงเนี้ยสุดๆแห่งความยุติธรรมที่สุดแล้วแล้วผมเน้นโปร่งใส
ครับ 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 ไม่ให้ครับ ครับผม ครับ
ตั้งแต่พูดกันมานี้พี่ไม่มีพูดโกหกเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้ว
อันไหนถ้าโกหกได้มานี่ได้เลยเพราะว่าผมก็ค้าขายไปมันเรื่องแบบนี้มันไม่ดีครับผม
อ่ามันผมเน้นทำสื่อคือผมไม่ให้
ครับ
พูดตรงๆนะครับเอาความตรงความจริงใจมาขายกันผมคิดว่าที่เรามาคุยกันนะพี่เราไม่ได้มาขายบ้านเราไม่ได้มาขายที่เรามาขายความจริงใจ
ครับ ครับผม
ถ้าคนเขาชอบยังไงเขาก็ชอบแต่แปลงนี้ผมขออนุญาตนิดนึงพี่ถ้าสมมติคนมาชอบมาชมแล้วชอบเนี่ยให้วางมัดจำยังไงเตรียมเงินจะได้เตรียมมาถูก
ครับ เอ่อขอห้าเปอร์เซ็นต์สักสองแสนแล้วกันครับแล้วก็ใช้เวลาสักหนึ่งเดือน
อ่า
ครับผมอย่างนี้ก็
สมอ่าดีแล้วพี่ใช้เงินไม่เยอะ
ครับผม
อ่าคือแค่วางสักสองแสนให้เวลาสักหนึ่งเดือนไปไปเตรียมตัวนัดโอนกันให้เรียบร้อยโอนเสร็จปุ๊บเอาโฉนดกลับบ้านให้เลยป่ะพี่
ใช่ใช่ครับผมใช่ ได้เลยครับผมครับ
อ่าทีนี้สำหรับคนที่บอกว่าอยากจะกู้แบงก์ต้องรบกวนว่าให้ท่านไปเดินเรื่องเอาเอง
ครับผมเพราะว่าเราไม่ค่อย
อ่าคือทางเรา ไปประตูประตูประตูอ่าอ่าอ่า
<laughs> ลมลมแรงเลย
ลมแรงฮะทางเราไม่ได้เดินเรื่องให้ต้องขอบอกอนุญาตตรงนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามาคาดหวังว่าทางพี่จะเดินเรื่องให้คือเราไม่ไม่ถนัดในการเดินเรื่อง
<laughs> ใช่ครับผม ครับผม ใช่ใช่เพราะเราค้าขายพี่เรื่องแบบนี้เราไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยถนัด
อ่ะโอเคครับพี่เราไปส่งกันหน้าบ้านอ่าไปส่งกันหน้าบ้านอีกสักนิดนึงนะครับ
ครับผม ได้ครับผม ครับผม
แหมผลไม้ในนี้ยังไม่ออกลูกออกผลใช่ไหมพี่
อย่างอย่างเพราะว่าเราเพิ่งก็อย่างที่ว่าครับว่าเพื่อเจ็ดเพื่อสิงหา
อื
เราตรงต้นไม้เนี่ยมันเพิ่งเริ่มติดเริ่มอะไรแต่เราก็คอยดูแลตรงต้นไม้เอง
ม ผมเห็นมีสาเกด้วยป่ะพี่
มีมีครับสาเกต้นก็มีครับผมอันนี้เอ่อจิกทะเลอ่ามีบ้างครับแต่มันไม่ค่อยอันนี้อย่างมันเพิ่งมาเพราะเราต้นโตมาเรา
ลูกยังไม่มี แล้วอย่างนี้ผมจะเอาอะไรกลับไปกินบ้านได้บ้างอะ
อ่าเพื่อนบ้านรู้ว่าผมมาเอามะม่วงมาไว้หมดเลยครับพี่บอย
มาแซวเล่นครับพี่ทุกครั้งที่ไปนี่ผมพยายามจะหาอะไรรับประทานปลาหลอเขาเรียกว่าปลาหลอรับประทาน
<laughs> ครับผม
<laughs> ซึ่งเป็นการกระเซ้าเย้าแหย่กัน
<laughs> ครับ
โอ้โหพี่ดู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 ต้นไม้พี่
ใช่ครับ
อ่าดูต้น
ก็ลมก็จะนี่ครับ
ต้นยูคา
ครับผมด้านหน้าผมก็จะมีอ่างบัวให้สามบัวสามอ่างให้เพื่อจะได้มีน้ำมีอะไร
ดู อ่าตาม หลักความชุ่มชื้น
ใช่ครับผม
โอ้พี่ถ้ามันจะแจ๋วมากเลยเนาะพี่เนาะถ้าข้างหลังเป็นภูเขา
อืม
เรามีบ้านแล้วข้างหน้าเป็นน้ำแต่อันนี้ถือว่าไม่เป็นไรปกตินะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ไปพี่เราไปส่งกันทั้งตรงที่เราเริ่มต้นถนนอีกสักรอบครับพี่
ได้ครับผม
อ่าท่านผู้ชมบอกเอ้ยจำไม่ได้แล้วบ้านเป็นยังไงพี่ใส่รองเท้าก่อน
<laughs>
ร้อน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  ไอพี่นี่โคตรจริงใจเลย <laughs> คือผมทำรีวิวผมทำคลิปผมชอบแบบดิบๆจริงใจก็อย่างนั้นอย่างนั้นเลย
<laughs> ครับผม ก็ตื่นเต้นนะพี่บอย
โอ้ยธรรมดาพี่ผมยังตื่นเต้นไม่แพ้พี่เลย นี่ดูดูต้นไม้ดิพี่
ครับ
โอ้โห หน้าหนาวนี่หมอกมีไหม
มีพี่เดี๋ยวมันมีภาพเดี๋ยวผมให้ดูว่าเดี๋ยวจะว่าโกหกกันว่าผมชอบถ่ายรูปถ่ายอะไรมีหน้าเนี่ยจะมีหมอกมีฝนคือเขียวหมดครับอย่างเนี้ย
ไปไปพี่เราไปเดินดูกัน
ครับผม
ไอ้ภาพนี่มันเห็นอะไรบ้างที่พี่บอกว่ามีให้ดูเนี่ย
อ่ามันมีวิวภูเขาที่เขียวแล้วก็มีหมอกด้วยครับเดี๋ยวผมจะปริ้นให้ดูได้
อ่า ลูกนี้นะพี่นะ
ใช่ครับลูกนี้ครับผมจริงๆภูเขามันจะรอบเลยเลยนะครับผม
ไป ไปจ้างเขาตัดต่อร้านไหนมา หรือธรรมชาติจริงๆเอาจริงๆแล้วพี่นะอ่า
<laughs> ในในในโทรศัพท์ผมจริงๆ <laughs> คือเราเราก็มาตลอดอย่างเงี้ยครับ
กับเซาเย้าแย่กันอ่าว่าเป็นของจริงๆโอ้มีไฟโซลาร์เซลล์ทางเข้าให้ด้วย
ใช่ครับผม โอ้โหเยอะครับน่าจะประมาณสิบกว่าหลอดครับสิบกว่าตัวผมติดไว้รอบเลย
โอ้พี่ที่ รอบด้านโอ้โหดูกังหันพี่
ใช่ครับ กังหันก็
เดี๋ยวใครเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะมันโกหกกันสิหน้าร้อนเนี่ยพายุฤดูร้อนมานี่
ไม่ใช่ครับ <laughs> ครับผม
ให้ดูท้องฟ้านะ ไม่มีเมฆเลยนะครับมีแต่ลมอ่าแล้วดูช่องลมดูต้นไม้รอบทิศทางนะครับนี่
ครับ
ลมมาเป็นลูกๆลูกๆนี่ไม่ได้ลูกวอลแบบร้อนๆไม่ใช่นะพัดโชยตลอดเลยนะครับอ่า
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่มนต์มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดไหมครับ
ครับก็ฝากบ้านด้วยนะครับเผื่อใครสนใจก็ติดต่อผมโดยตรงได้เลยครับผมแล้วก็ อ่าเรื่องราคาก็มาคุยกัน
อ่า
ครับผม
ขอเบอร์ไว้พี่ไว้รอบครับ
ก็ติดต่อผมนะครับผมชื่อมนนะครับแล้วก็ศูนย์เก้าแปดสองเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกครับผมติดต่อได้ตลอดเลยครับผม
อ่ะขอ ได้ครับพี่ขอบคุณมากเลยพี่วันนี้แล้วก็ขอให้พี่มนต์ได้ขายได้ไว
ครับผม
จะได้เดินหน้าต่อ
ครับ
อ่ะผมถ้าใครบอกว่าปัญหาเศรษฐกิจนี่ผมจะไม่ลวงลูกผมพูดแค่นี้เข้าใจกันแล้วอ่า
เออ <laughs> ใช่ครับ
แค่นี้
จริงๆแล้วมันได้แล้วคำพูดมันพูดออกมายากครับ
มันจุกอยู่ในอก
ใช่ใช่ครับ
อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ไม่เป็นไรพี่เอาแค่นี้พอแล้วท่านท่านผู้ชมที่ซื้อไปก็ฝากมาซื้อไปแล้วสานฝัน
ครับผม ครับผม
สานเขาเรียกว่าไปสร้างฝันต่อจากพี่ด้วยแล้วกัน
ใช่ครับ
อ่ะโอเคพี่ ขอบคุณพี่มนต์มากวันนี้นะครับก็ขอให้พี่ขายได้ไวๆแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณบอยครับครับครับ